สวัสดีครับ หลังจากที่เราส่งของส่งเครื่อง อำเภอกุสุมานเสร็จเรียบร้อยแล้วพอดีมีลูกค้าอยู่สกลนครโทรมา ว่าจะขายรถ เห็นว่าเป็นรถ6ล้อ TL ก็เลยได้จังหวะพอดี กลับมาถึงท่าแร่ลูกค้าสกลนครโทรมาพอดีว่ามาดูรถให้หน่อยอยู่ที่ดงมะไฟก็ไม่ไกลจากสกลนะครับดงมะไฟ ห่างกันไม่ไกลผมก็ แวะมาดูสักหน่อยเดียว ถึงรถเราไปดูกันว่าเป็นรถรุ่นไหน เครื่องตัวไหน แต่ว่าคร่าวๆเห็นเจ้าของรถบอกว่าเป็นรถ TL มีทะเบียนด้วยทะเบียนขาด1 ปี ไปดูกันว่าเครื่องดีหรือเปล่า ครับผม หลังจากเราออกจากสกลนครมาประมาณ20 กิโลนี่แหละครับ เห็นบอกว่ารถอยู่ประมาณแถวนี้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าเป็นเครื่องตัวไหน เป็นยังไงคัสซีเป็นยังไงเป็นเฟืองท้ายตัวไหน อ๋อเห็นรถแวบๆแล้วครับเดี๋ยวเห็นรถแวบๆแล้วเดี๋ยวผมถ่ายรถให้ดูนะครับ โอเค เห็นรถแล้ว นะครับ รถก็จะประมาณนี้ โอ้เป็นรถเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ไม่รู้ว่าจะเป็นรถ ขึ้นรถเกี่ยวหรือเป็นอะไร อ่ะเดี๋ยว ค่อยลงไปดูกันนะครับ จอดรถแป๊บนึง จอดได้ไหมของทางนะครับ โอ้เป็นหัว TL เป็นหัวโตครับ โอ้มีติดป้ายว่าขายถูกใส่เบอร์โทรด้วย เป็นป้าย10สกลนครนะครับ หัว TL ดูกัน เนี่ย เห็นว่าทะเบียนน่าจะขาดปีนี้ปีหนึ่ง ทะเบียนขาดทางนี้
เร็ว จะแรกว่าเด้อเลยครับผม
สวัสดีครับ พอดีผมอยู่ท่าเลยผมส่งของกุศมานศพจังหวะพอดีแล้วเนาะ เดี๋ยวผมขอเบิ่งรถ
หาเสืออยู่ไปหาเสือเสือบ้าว่าวเที่ยวหาวินเนี่ยตรงนี้ พี่สายไว้กำลังจะขึ้นกาฬสินธุ์มาหัน ว่าจะไปหาตะแกน ว่าได้โทษหามาป่าป่าเนี่ยโอ้ยไอ้บ่ได้เอาเบอร์โทรหาน่ะกระไร
เลยโทรหาผมพอดี
ไปหาเสือว่ามีเบอร์อีผู้นึงว่านี่ชื่อว่าน่ะที่มีเจอ
เดี๋ยวผมขอเบิ่งรถจะเข้าครับ
มาติดตื้อหมดแล้วรถเขามันรถหันเขาเฮ็ดแต่มาโคบาดนี้ลูกเขามันมีปัญหานะ
เป็น ครับ
เขาเลยขาย
เป็นเฟืองท้าย
เพราะว่า
ขนาด 8
ขายแมคโครบาดนี้แต่ที่ขายยกนี่แหละเขา ขอถอดอยู่เขาบอกว่าบ่ได้ขายแมคโครคาแมคโครอยู่
ครับผม
ก็เลยบ่ได้อันนั้น
เดี๋ยวราคาเราค่อยคุยกันเนาะ
เออ
เดี๋ยวเบิ้งของรถ
ติดเครื่องบ่นี่
ติดอยู่ครับติดอยู่
เออติดเขาติดอะไรครับติด
เป็นเครื่องคาย100แรงนะครับหัวเพลาก็แปลงมาแล้วเป็นน็อตเบอร์ใหญ่แล้ว คัดซีดูภายนอกผิวเผินก็โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเจ้าของมันจะสตาร์ทเครื่องแล้ว น่าจะเป็นเทรลเลอร์ขึ้นรถแมคโครเล็กนะครับ ติดละกดดับ น็อตหัวเพลาฝั่งนี้ก็ไม่สวยเหมือนกันนะครับ แปลงมาแล้ว คัดซีดูภายนอกพอผิวเผินก็โอเคครับ มาดูเครื่องกันครับ
จอดโดดแล้วมันเครื่องแบตมันก็จะดี
ครับ
เครื่องมันมีปัญหาเครื่องมัน
ตัวนี้ค้ำไม่ได้ป่ะครับ หมอน้ำมันไม่มาเปิดฝาป่ะ
นี่ เปิดได้ก็ประหยัด
นี่น้ำมา
ตัวนี้นี่มันต้องการจะเขาออกมาไม่มีเพราะว่ารถผมว่าจะไปไหนนะพวกนี้ไม่คู่เขาไม่ได้มาเขา หาเรื่องว่าเขาแล่นนครแล่น
เติมน้ำกันนะครับ
เอาไปได้
ดูเครื่องกันครับ
เครื่องสบายมากเครื่อง
น้ำเติม
น้ำมันล้นอยู่
เร่งนะครับ
สบายใจได้ไม่ต้องหา
อู้แข็งแท้
ไม่ได้เขาไม่ได้เปิดคนเดียวมาขาดไม่ได้
อู้หัวจะขาดแล้ว เปิดตั้งแต่วะ มันขันตัวนี้อยู่วะเกี่ยวกันอยู่วะ
เขากับเขาไม่ได้มันเดียวเขาไม่ได้ แล้ว เขาก็ซื้อมาเขาก็ไป